เมื่อวานนี้นะครับ ใครดู Thailand Got Talent บ้างครับ ผมว่าคนที่ดูนะฮะ คงไม่ได้จะมองเรื่องของศิลปะ หรือว่าไม่ใช่ศิลปะอย่างเดียวนะครับ กับกรณีผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ออกมาแก้ผ้าแล้วก็เอานม ทาสีแล้วก็เอาเอาเอาสีที่ติดนมไปทาใน ในกระดาษเพื่อบอกว่าเนี่ยคือศิลปะของเขาเป็นศิลปะประยุกต์ แล้วก็มีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางนะฮะว่าเหมาะสมหรือว่าไม่เหมาะสมอย่างไงนะฮะศิลปะไหมหรือศิลปะเกินไปหรือเปล่าหรือว่าไม่เหมาะสมกับประเทศไทย คือผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่า สังคมไทยคนเรานะฮะมันมีหลายหลายกลุ่มหลายจำพวกแล้วก็หลายผู้คน ช่วงเวลาในตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่เด็กๆนั่งดูอยู่กับพ่อแม่ ถ้าเด็กๆเห็นพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยผมว่าเขาอาจจะมีพฤติกรรมเลียนแบบได้ซึ่งแน่นอนว่ามันส่วนใหญ่น่าจะเลียนแบบเพราะว่าพ่อแม่ เมืองไทยก็ไม่ได้ว่าจะมีเวลาเอาใจใส่ลูกมากนัก ไม่ได้ที่จะ สามารถที่จะมาสอนเด็กๆได้ซะทุกคนนะคือพูดถึงว่า บางคนนะฮะบางคนไม่ได้แปลว่าทั้งหมดนะบางคนอาจจะไม่ได้สอนให้เด็กเข้าใจถึงเหตุผลที่มาที่ไปว่า ทำไมต้องออกมาโชว์นมถอดเสื้อผ้าแล้วได้ผ่านไม่โดนกฎอะไรอย่างนี้หรอ อยากให้มองอีกมุมนึงนะฮะว่าถ้าไปเจอเด็กแถวในในบางบ้านบางหลังเนี่ยซึ่งเขาไม่สามารถที่จะสอนเด็กได้อาจจะด้วยเหตุผลหลายอย่างเช่นว่า ไม่รู้จะพูดยังไงให้เด็กเข้าใจว่าอย่าเลียนแบบนะ อะไรลักษณะเนี้ยนะฮะ คือประเทศไทยเรามันมีเด็กตบกันเพราะเพราะดูละครเยอะมากแล้วต่อไปอาจจะมีเด็กมาโชว์นมเพราะดูการแข่งก็ Talent ก็ได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้น่ากลัวครับก็ไม่เข้าใจว่าช่องสามเนี่ยจะเรียกเรตติ้งไปไหนอยากจะได้คนดูเยอะๆใช่ไหมก็เลยให้มันเป็นข่าวขึ้นมา คือเรื่องดีๆเนี่ยสื่อเราก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วมันต้องเอาเรื่องแย่ๆเร็วๆอย่างเงี้ยมาออกคือคนจะได้สนใจ แต่ว่ามันก็จะมีผลกระทบอย่างหนึ่งคือ จรรยาบรรณของคนทำรายการว่าเออตกลงขายความ ขายขายอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องไปขาย อะไรที่มันเป็น talent แล้วล่ะขายอย่างนี้ไปเลยนะฮะเด็กก็จะได้ดูพฤติกรรมแล้วก็เลียนแบบไปเลยต่อไปเวลาไปแสดงงานอะไรที่ไหนก็ก็โชว์ไปเลยเพราะว่าโชว์แล้วมันผ่านโชว์แล้วมันออกทีวีได้ก็ผมก็ไม่เข้าใจมาตรฐานของกองเซ็นเซอร์ของช่องสามเหมือนกันว่าปล่อยให้ออกอากาศได้ยังไงมันคือถ้าถ้าไปเปรียบเทียบกับนมชิซุกะช่องเก้าที่แบบเซ็นเซอร์นมชิซุกะตอนอาบน้ำเนี่ยกับอันเนี้ยมันคนละ feel กันเลยอ่ะคือนมชิซุกะในการ์ตูนมันมันมันไม่ได้ดูดึงดูดอารมณ์ทางเพศอะไรมากเลยแต่มาดูตัวเนี้ยอืมอืมดูแล้วคงคิดได้นะฮะ แล้วผมก็หวังว่า คงเราคงจะต้องมีมาตรการทางสังคมอะไรสักอย่างที่ให้แสดงให้กับผู้ประกอบการรายการทีวีเห็นพวกนี้แล้วล่ะครับปล่อยไว้เฉยๆเนี่ยบรรลัย